สวัสดีครับ วันนี้มีลูกค้าส่งพัสดุมาให้เช็คนะครับ ส่งทองมาให้เช็ค เดี๋ยวมาดูว่าข้างในเป็นอะไรบ้าง ก็แกะออกมามีเป็นกรอบพระเศษทอง มีพระด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวมาเช็คกันอีกทีว่าเป็นทองจริงหรือเปล่า ร้าน KK Money รับซื้อทองเงินนาก เศษทองกรอบพระทองเคทองต่างประเทศ ให้ราคาสูงนะครับ สามารถส่งมาให้เช็คให้ตรวจสอบได้ และรับซื้อครับผม จากที่ดูจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งที่น่าจะเป็นทองนะครับ เดี๋ยวมาเข้าเครื่องเช็คกัน อ่า ชิ้นนี้นะครับ เข้าเครื่องเช็ค ชิ้นนี้เป็นทองจริงๆ ได้อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก ศูนย์จุดสาม กรัม ลูกค้าตัดสินใจหลอมขายเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กี่บาทครับหลอมเสร็จแล้วเหลือก้อนเท่านี้ มาดูน้ำหนักกันครับ ประมาณ ศูนย์จุดสองเก้า น้ำหนักแทบไม่หาย มาเช็คเปอร์เซ็นต์อีกที เหลือ ห้าสิบเก้า นะครับ เม็ดนี้ลูกค้าได้เงินไป ห้าร้อยสามสิบ บาท ขอบคุณครับ